ไหนใครเชิญมา ใครทำห้อง
ฟิว
แป๊บแป๊บ
ฟิวเป็นหัวเดี๋ยวกูเชิญไป
ทำไมมันขึ้นว่ามึงออฟไลน์วะ อ้าวแล้วกูก็มาอยู่กับมึงเซย เออมาแล้ว
แต่ ฟ้าแต่ฟ้ามันมันไม่ ไม่ค่อย โอเคแล้วอะตอนน่ะ
เออ
มันเช้าอะฮะ
แต่มันยิงถี่ดีนะ แต่มันนาแม่งหมดไวมากเลย
เออ
เมื่อกี้ต่อยแล้วมีได้ได้เกาะแต่ตอนนี้ต่อย
โอ้
สามสองหนึ่ง ซึง ปึ้ง
ไปไหนดิอัดอัดจังนะอัดจังนะ
เออเดี๋ยว
โหอัดตั้งนานแล้วตั้งแต่เข้ามาไง
ไม่บอกอ่ะไม่โหไม่แบบหนึ่งสองสามแอคชั่น action ไม่มี
เออที่หนึ่งแน่นอน
มึงไม่ถึงอะที่หนึ่งว่า
ไปไหนดีว่ากูไปตรง airdrop แล้วกัน เอ้ยพวกมึงอยู่ไหนกัน
แล้วแบบ
แล้ว
ก็ไป airdrop ไปไงมาร์คใครเนี่ย
มันเยอะไหมเนี่ย
ไปที่สโมก
ย่าลงมาพร้อมกันอีก เฝ้าเลนไว้
แล้วแบบมีแค่ airdrop อันเดียวเนี่ยนะไอ้สัตว์
อยู่ไหนกันครับเนี่ย
ฝากเก็บของด้วยเพื่อนกูไปละ
อืม เอาไม่เอาเหรอ
เอาเร็วเร็วเลย
โอ้เกลียดที่มันโดน skill ตัวเองด้วยนะแม่ง
ช่วยด้วย
อืม
เฮ
ไป
ล
มึงทำไมไปอยู่นู่นนะไอ้เฮียนี่ไปอยู่คนเดียวอีก
นั่นเดี๋ยว
สัตว์เอ้ย
เขาบอกว่าลง airdrop กัน
ไป ควีน
จะ airdrop อะมันมีสองข้างอะไม่รู้อะ
เออ ไปไปกำลังไป
สองคนเลยดิเห็นละ
ไอ้เชี่ย
เฮ้ย เห็นละเห็นละเห็นละเฮ้ย เฮ้ยล้ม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 แล้วล้มแล้ว สองตัวเลยล้มแล้วล้มแล้ว เอ้ย กูฆ่าแป๊บ
เจอปะ
มองไม่เห็นอะไรอยู่ไหนวะนี่ไงข้างล่างมีมีมีข้างล่างตัวหนึ่ง
มีเหรอ
ตรงทิศหนึ่งร้อยหกสิบห้าข้างล่าง
มันยิงกันตรงไหน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อือหือ
ตาย
โอ้
<laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ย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 
พายุพายุ
เออ โดนกันเองอ่ะมันโดนกันเอง
execute ยู ปึ้ง เออพอเล่นแล้วพูดได้นี่ชิลขึ้นเยอะเลยสัส
<laughs>
ไม่เติมเกาะกันเหรอฮัลโหล
มันเติมยังไงอ่ะ
ไม่มีแหวนนะดิ แหวนแหวนเป็นเวลแรกอยู่เลยอ่ะ
อ๋อไม่ เออต้องหาต้องหาแหวนนะแล้วก็ ที่มันเป็นรูปสีน้ำเงินอะที่ของมันเป็นสีน้ำเงินอะอันนั้นอะก็คือเกาะเลย แอมไม่เคยเติมเกาะเลยเหรอ
เออ
บ้านเล่นน้ำแข็งกะอะไรวะฮัลโหล
ฮะ
เอา เล่นน้ำแข็งกะ
อะไร ดิน
อ๋อดินดินกันสามคนเลย เล่นพิษพิษ
กูเล่นไฟกับ
พิษคอมโบ
ลม
คอมโบกับลมถ้าเกิดเออถ้าเกิดพายุสองลูกแล้วก็มึงยิงไฟเข้าไปน่าจะได้อยู่มั้ง
ไฟก็เป็นโอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่ไฟอะ
อภิมหาทอร์นาโดเลยแหละไอ้สัส
ยืนเฉยๆเฮ้ย
เอ่อ
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โหโอ้โห ตรงทิศร้อยห้า
เฮ้ย
บนภูเขาบนภูเขาโอ๊ย โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่ไหนกันวะ
บวกดิ ข้างบน ข้างบน ตรง เอ็น อี เอ็น อี
หลังหลังเข้านะเว้ยหลังเข้านะเว้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเรารวมกลุ่มกันก่อนเฮ้ยไอ้เหี้ยกูกูแม่งวิ่งไปนู่นไอ้สัสไอ้เหี้ยหลายตีมากมากเลย
ถอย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 
มามามา
ถอยเถอะถอยเถอะ ไปไปไปหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ฟิวมาได้ไหมมาได้ไหม
ไอ้คนบินได้คิวเนี่ย
โอเคโอเคแตกหนึ่งแตกหนึ่งไอ้เหี้ยตรงกูมีอีกตัวนึง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตายตายตายล้มละล้มละ
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตรง E ตรง
มีตัวมีตัว
E
มาละมาละ
เฮ้ย โอ้โห teleport มาว่ะ
เออเออเห็นละเห็นละ
อื้อหือโอ้ย ล้ม อื้อหือ
ตาย บาสอยู่ไหนวะ
เฮ้ยตกใจเลยไอ้สัตว์
นี่ไง
เป็นบ้านอยู่ข้างล่าง
ไอ้นั่น
มีตัวนึงแอม
ระวัง ระวังระวัง
เอออุ้ย โหล้มเลย เชื่อไม่ไหววะอ๋อ
เออ
ไม่ทันว่ะ
ระเบิด
แม่งเก่งจังวะ
สู้ยากที่
เอา perk บินดีกว่ามั้งไว้หนีเนี่ย แม่ง
ลบ
โอ้ดินเต็มเลยอะไรเนี่ย
เออดินมันแรงอะ <laughs> เทียบเลยแบบ มันต่อยแล้วมันได้เกาะอะ
โอ้โหแหลก
ไปไปมุมมุมมุมนู้นไหม ซ้ายบนซ้ายบน
มุมไหน
ไป
จัดไป
super landing อะไรนะ superhero landing ดิ
ซูเปอร์ เออ
ตึม
เฮ้ย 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 โอ้โห มันนึงก็บวกกันแล้ว โอ้โห
เดี๋ยวไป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  โอเคได้บินว่ะ อยู่ไหนอยู่ไหนกันเพื่อน
โอ้โหเจ็บว่ะ แค่นี้ก็จะตายแล้วเนี่ย
โอ้ ไอ้เหี้ย
หนีก่อน หนีก่อนตอนนี้
แม่งจะตายของจริง เฮ้ยแอมสู้กับใครอ่ะ
ตาย
มึงตายเหรอ
มันตาย
เย็ดเค โคตรเท่เลยเนี่ย
นี่ กูใช้ลมเลยเฮ้ยฆ่ากูไม่ได้หรอก เปิดกล้องขอแอคที
เฮ้ย
เฮ้ย
ถ้าทุกคนได้ผมไอ้ขี้แอคนะผมจะฆ่าให้ดูเลย
เพื่อนดู
อะไรหรือ
ดูตัวกูดิ
ทำไมอะ
มัน ดูดูมันนั่งเองอะเห็นปะ
ไม่เห็น เห็นกูเห็นมันยืน
อ้าวเหรอ
โอเค
อ๋องั้นเป็นที่กูแหละ
ตาย
เอาพิษไปแดกไป เออเฮ้ย
เฮ้ยเอา
อุ้ย
อ๋อ
น้ำแข็งใช้ได้ด้วยว่ะ
เออน้ำแข็งมันคอมโบกับพิษได้ เอ้ยอยู่ข้างล่างอ๋อเอ็ม
เฮ้ยใครยิงพิษไปเมื่อกี้
กู กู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 
สวยสวยคอมโบเลยอย่างงี้
จะไม่โดนใครเลยนะไอ้เหี้ย
เออ work ดีมัน work ดีมันสวยดีว่ะเมื่อกี้
น่าจะตายแล้ว
สาดพิษ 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 โอ้ยไอ้สัตว์เกาะมันลดไอ้เหี้ย กูว่าที่กูตายเนี่ยน่าจะเพราะโดนกันเองนี่แหละไอ้สัตว์
อืม ไม่ต้องไปถามใครหรอกเรื่องเนี้ย
ไปเถอะโอ้วงมาแล้ว
กูบินไม่ได้อะเนี่ย
มา
อ้าว โชคดี
โอ้โห มากลางวงมากลางวงโอ้โหโอ้โห
มึงยิงทำไมไอ้สัตว์
มีคนมามีคนมา
อืม ฟ้าคอมโบพิษหน่อย
ได้
ตายแล้วตายแล้วแบบแอมแอมซ้ายซ้าย
เห็นเยอะ มันต้องขึ้นตรงเนี้ยแหละ
ตาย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 หมดตายหมดแล้วตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
เก็บของ
โหขอยาเลยเถอะ
<coughs> มึงขอยากูกูเก็บวิญญาณ <laughs>
ไอ้เหี้ยนี่คุณตี้เหรอ โอ้โห
รอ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 
กินเลือดกัน
อายุมาอีกแล้ว
บินมาเร็ว
หินแม่ง
บินไม่ได้อ่ะ
เออกูแค่กระโดดสูงอย่างเดียว ใช่อุ้ยโอ้โห
สี่สี่ ต้องเป็น
โห
โดนแล้วเพื่อน
โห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 
เชื่อจากไหนวะมองไม่เห็นอ๋อ
ขอโบดิ
ไปแล้ว คอมโบเฮียอะไรก็ไม่รู้โดนเปล่าวะ
เฮ้ยโอ้โหทางขวาก็มี
ฮะ
ทางขวาทาง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ็น อี เอ็นอี
มัน
มี
ออกแล้ว มึงอยู่ไหนกันวะไอ้บาสมึงอยู่คนเดียวนะเพื่อน
อยู่มึงนี่ไง
ไอ้เฮียนี่ก่อหมดแล้วไอ้เฮียนี่ก่อหมด ตายตายตายตัว
เยอะ
แอบแป๊บ
อีกตัว โหเฮียไม่ไหวปะ ขอฮิวแป๊บขอฮิวแป๊บ
โอ้ย มาคุ้มกันด้วย
เอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายเลยมันยังไม่ตายเลย
ใส่กรอบแป๊บนึงใส่กรอบแป๊บนึง ไหนวะไหนวะ
มันกำลังช่วยเพื่อนมันมั้ง
ยิงใส่มัน
ฆ่ามัน
แล้วรอคอมโบอยู่
นี่ไงนี่ไง
อุ้ยอืม
เฮียตัวกันเองปะเนี่ย
น่าได้โดนกันเอง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยโอ้โหมันจะไปนอกวงอยู่แล้ว
มานี่มานี่
โอ้ เข้าหลังเข้าหลังเข้า
โอ้ยเชี่ยโดนเชี่ยอะไรเนี่ย
โอ้โหอะไรอะไรอะไรวะเนี่ยอือหือ โอ้ข้างหลังก็มี
อุ้ยอ้าวกูแตก
กูก็แตก
โอ้โห ข้างหลังก็มี
โหบัสหลังมึงว่ะวิ่งโดดลงมา
โอ้โอ้โห
โห
ตายห่า
แอมไหนวะแอม
แล้วสู้ปะ
โอ้โหบัสเฮียแม่งโดนไล่ไปนู่นเลย เฮ้ยชิบหายแล้วแอมลบมันมีคนมา มันจะมา execute เรา
แอบอยู่แอบอยู่แอบอยู่
กำลังไปกำลังไป
แกกูไม่มีที่แอบเลยวะ
แอบเนียนเนี่ย
หายละ กูอยู่ในที่โล่งมาก
มันจะเห็นมันจะเห็น
มันเห็นกูแล้ว
มันเห็นแล้ว
มันเห็นกูแล้ว มันเห็นกูแล้วมันเฝ้าแล้ว
สาม
เฮ้ยมันมันสู้กับคนอื่นอยู่
สอง หนึ่ง อื้อหือ
อ้าว
ไม่ทัน
ได้ไหม ได้ไหม
อ่า
เออ มาทั้งดินเลย
ได้ที่เท่าไหร่วะเนี่ย ไอ้เหี้ยคนจีนอีกแล้วเหรอ
ทำไมมีแต่คนจีนมันที่ชนะ